เปลี่ยนสีผมเป็นสีอะไรแม่
สีเทาเงิน
สีเทาเงิน
เอามึงจะจำรอบขับไปยังสิสมบัติ เอา
นั่นแหละแต่เบิ่งแต่เบิ่ง
น่ะ
เขาถ่ายดีๆนะ
เนาะ โอ้ก็สิเห็นเลยตัวบาน
เขา ตั้งกล้องเที่ยงไว้
นี่ที่ว่าห่อนปานหมู่บ้านนี่จะที่ใบไม้สีก็
มันในห้อนเนาะ
โอ้ยหมู่บ้านนี่โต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 
ฝนตกมันหน่อยๆนึงแค่แค่แค่
สิได้ดีก็เฮ็ดมวยบ่เด้อนี่
เขาชำนาญแล้ว
โอ้เขามีหมองส่งก็เฮ็ดไม้ปิ้งไก่เลยได้ดีนี่
เร็วพร้อม
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวก็เฮ็ดมวยพุ่นน่ะนี่
ทอดหนึงก็สิบ่ได้หลายบ่
ร้อยเท่าไรตา
บ่รู้จักกับเพิ่น
เขาได้ล้อมได้เราให้เขาบ่ฮื้อผ้าโลดผ้าโลดนี่ ผ้าโลดนี่บ่ได้ล้อมอยู่นี่
พาแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
พา
เฮา
เออผ้าแจ๊ะแจ๊ะ
เฮ็ด ได้หลายอยู่มื้อหนึ่ง
เออได้ดีก็ทุกคน เอาลูกซ้ายเพิ่นก็ได้
เพิ่นว่าย้ายสร้างมวย200 200แสนหมดแล้วซั่นเพิ่นได้เดียวจงให้มันเอาใบมันหนึ่งซะก่อนว่าซั่น
พี่น้อยจ้ะ
อืม
เพราะว่าเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าเฝ้ามาส่งข่อยนี่แล้วบ่หาลูกค้าข่อยเข้าข่อยสิใส่ใส่ ได้ยืมกันด้วยน่ะ เออแล้วมายืมแผ่นก็ได้ยืมแผ่นยืมผมแน่แล้วสิว่าดอกเอาไป ไปเจ้าแล้วแล้วเจ้าเฝ้ามาให้ข่อยเด้อเพราะว่าข่อยก็เฮ็ด <laughs> เรียนยืมของกัน ซื้อก็บ่ซื้อออกซื้อนี่โอ้ยบ่มีเงินว่าซั่น
เนาะบ่มี
<laughs> เสริมสวยบ่มีเงินจังได๋เครื่องมือน่ะ
มันแล้วแล้ว
หัวหุ่นหัวหินก็ได้ มายืมเฮาไปดิ
อืม
เออ ไปเป็นครึ่งเดือนไปโทษนำ ปันดาเสียงมาส่ง
ผู้เฮ็ดเป็นแบบเบิ่งอันใดก็เฮ็ดไปเนาะ บ่เบิ่งบ่เฮ็ดบ่เป็น
พาง่ายบ่ต้องนั่งเหลาเด้เขาพาแจ๊ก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 ฟังเสียงเขานี่
สิได้ดีกว่ามวย
มันบ่รักนำเฮาบ่
เอายายเก่งแล้วยังขอถามอีกสุดหนึ่ง
มันต้องมีคนนั่นล่ะเพราะว่าคนเขาเฮ็ดปิ้ง
มันต้องมีอัน เฮ็ดตลอด
ไก่หลาย เฮ็ดอันพวกขายปิ้งอันนี้น่ะเฮ็ดหลายนำหนองสองหอกสองห้องมันพวกเขาเฮ็ดไก่อั่น เขาเฮ็ดบ่ทันบ่ล่ะพวกคิดโจ้น่ะ
เขาเฮ็ดชำนาญล่ะเขาพับจิก
แกะแกะแกะ ตัวก็สินั่นแน่อยู่นั่นล่ะ
บ่ได้เหลาได้ล้อมคือมวยเฮาล่ะ
ของเฮาคันพาลงไปมัน
อืม
ลวง
จักสิทอกันบ่ทอกันนะ
ลวงปืดพุ่นแล้ว
แย้งอยู่หั่นล่ะ
อันนี้ของเขาพาทอกันจัดจัดจัดทั้งสองข้างเลยเด้เขาพาเขาชิ้นเนาะคือว่าเนาะ ชิ้นไปชิ้นมัน
เขาแบ่งปั๊บโลด
แม่ลำอ่อนก็เฮ็ดก็ได้
ย้อมเสร็จแล้วก็รอแห้ง1 ชั่วโมง หรือ40 นาที
มีชั่วโมงกันแล้วเพราะว่าผมอันนี้กินเสร็จ
รอแห้ง1 ชั่วโมงครับ